สวัสดีค่ะ ความสุขข้างบ้านค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูผักในสวนเล็กๆข้างๆบ้านนะคะ นี่เป็นต้นพริกที่ลงกระถางไว้นะคะ พริกเริ่มออกดอกแล้วค่ะ ในกระถางเล็กนี้เป็นต้นพริกที่ว่าปิ๊กเพาะไว้นะคะ หลังนี้ปิ๊กได้หว่านเมล็ดพริกเพิ่มไว้อีกค่ะ เดี๋ยวมารอลุ้นนะคะว่าต้นพริกจะงอกขึ้นมาไหมนะคะ เดี๋ยวพาดูแคแดงค่ะ นี่ฝักของเขานะคะ ถ้าเขาแก่ก็เอาไป เพาะเป็น ได้อีกหลายๆต้นเลยค่ะ ปิ๊กพยายามตัดยอดนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แคเขาสูงนะคะ จะทำให้เขาเตี้ยตลอด เวลาเก็บกิน จะเก็บง่ายกว่านะคะ วันนี้ปิ๊กก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ